วันนี้งานทางการนะ งานเรียบร้อยนะ
บอกใคร
<laughs> งานเท่ๆนะวันเนี้ย
เออ เฮ้ยแต่เราเป็นคนเท่อยู่แล้วไง
เหรอ ครับ
พร้อมนะคะ พร้อมนะคะเริ่มค่ะ วันนี้
สวัสดีครับ เฮ้ย <laughs> แปลกๆอะ
มาร่วมงาน
ครับ
เนสเปรสโซ่เป็นยังไงบ้างคะเป็นคอกาแฟอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ก็ตื่นเต้นมากแล้วกินทุกวัน กินทุกวันเป็นแบบเอางี้เรียกว่าติดเลยแล้วกัน เพราะว่าเหมือนกับ มันเหมือนตอนนี้ขายไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันต้องกินทุกวันอ่ะมันแบบเหมือนแบบเป็นการเริ่มต้นวันตอนเช้าที่แบบว่ามาถึงก็ต้องมากดกาแฟ แล้วก็ใส่แก้วแล้วก็ระหว่างนั้นก็เดินไปทำนู่นทำนี่แล้วก็หยิบกาแฟขึ้นรถไปทำงานอะไรเงี้ยใช่
อืม
จะเป็น
แล้ว
กิจวัตรไปแล้วตอนนี้
แล้วพอมางานร่วมงานนี้ได้เห็นประสิทธิภาพมันช่วยอะไรเราได้เยอะไหมคะ
เอ้ยจริงๆคือที่บ้านเรามีเครื่องรุ่นก่อนใช่ไหมเป็น Vertuo Next อะไรเงี้ยแต่ว่างานเนี้ยเป็น Vertuo Plus แบบเปิดตัวครั้งแรกที่เมืองไทยอะไรเงี้ย
เออ
ก็ อยากได้มาก <laughs> เพราะว่ามันไฮโซกว่าเดิมก็คือมันก็แค่แบบเดิมคือมันต้องแบบกดเปิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องแบบทำอะไรเองเยอะอันนี้คือแบบเดินมาแล้วก็กดปุ่มเดียวแล้วก็มันก็เปิดขึ้นมาให้แล้วก็เอาแคปซูลใส่เข้าไปแล้วก็กดปิด จบ
แล้วช่วย
effortless แบบว่าเดินแบบชิวๆไม่ต้องทำอะไรเลยแบบไม่เปลืองเอออะไรเงี้ยแบบง่วงๆก็ยัง สามารถชงได้ถูกต้องอยู่
คือช่วยย่นระยะเวลาที่แบบเราเร่งรีบได้ด้วย
ก็คือมันมีความแบบมันมีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นแล้วกันแบบว่ามันก็แบบเราก็พอกดเลือกกดแบบกดเคลื่อนไปแบบอย่างทุกคนได้เห็นอ่ะกดขึ้นไปปุ๊บมันก็จะเฮ้ย เท่จังอย่างเงี้ย <laughs> อะไร feel นี้
อืมแล้วปกติเน๋งกินกาแฟแบบไหนอะ
ก็ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งชอบกินกาแฟแบบคั่วอ่อนหน่อยครับก็แบบว่ามีความแบบไม่เข้มมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออชอบแบบมีความให้มันมีความ
อืม
แบบ refresh นิดนึงมีความแบบใสๆนิดนึงอะไรเงี้ยใช่
ใสๆเหมาะกับเราอะเนาะ
ใช่ใช่ติดเปรี้ยวนิดๆอะไรเงี้ยเปรี้ยวๆอืมใช่
อ่ะ อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะถ้าใครสนใจเป็นคอกาแฟเหมือนเรา
อ่ะ ครับถ้าใครสนใจก็เชิญได้เลยเป็น Nespresso Vertuo Plus รุ่นใหม่ก็คือเราอัปเดตกันตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนกับเพราะเครื่องทำกาแฟเนี่ยมันก็เป็นแบบเหมือนกับเอาไว้ติดบ้านเนาะแบบว่าเราวันนี้เราอยากกินรสชาติแบบนี้เราก็เปลี่ยนแคปซูลเอาคือแบบว่าเราสามารถ mix and match ได้เยอะมากอย่างเช่นอย่างนั้นหนึ่งชอบทดลองหนึ่งก็จะแบบหาน้ำนู่นน้ำนี่มาผสมกับกาแฟอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกแคปซูลที่มันเหมาะกับแต่ละอย่างของกาแฟนั้นๆอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีเป็นความสนุกด้วยของการกินกาแฟอีกรูปแบบหนึ่ง ครับ
อ่ะล่าสุดเห็นว่า
อันนี้คือไม่เอาเรื่องงานไม่เอาแล้วเลย <laughs>
แล้วเสร็จแล้วไง อยากถามว่าอยู่มากี่ปี
คือ ไม่คือ energy มันเปลี่ยนทันทีอ่ะ
มีหน้า
คือแบบ
ลูกค้าถึงรัก
เออ
คือจากเมื่อกี้ทางการปุ๊บ
เอาก็ทาง
จากเมื่อกี้ทางการกันอยู่แล้วอยู่แบบพอแบบฝากซะหน่อยโอ้โหเรียบร้อยเชียว
เอาแล้วเราไม่ทางการตรงไหน
โอเคอ่ะมา
อ่ะที่ล่าสุดเห็นบอกว่าร้องขออยากจะออกจะเข้ากลับเข้าป่าเหรอคะยังไงคะ HR ไม่ยอมเหรอคะ
ผู้จัดการไม่ยอม
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่น <laughs> เมา
จะมีการตีกันลงแล้ว
ไม่ก็ช่วงนี้มันยุ่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ด้วยงานเยอะอะไรเงี้ยครับก็งานเยอะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้าบ้างแล้วก็ออฟฟิศก็ต้องเข้าด้วยอะไรเงี้ยใช่
เพราะเห็นว่า
จริงๆคือผมไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นนะแต่ว่า
ฮะ
คือทุกคนคิดว่าผมไปบ่อย
ฮะอะไรนะฮะอะไร
อ้าวแต่แฟ้มภาพเราเยอะมากเลยนะ
ฮะอะไรนะ
นั่นคือแฟ้มภาพเหรอ
คือ ผมไปทีเดียวผมก็ถ่ายได้เยอะผมเก่งไงผมเก่งไง
เออ ไม่ค่ะได้ข่าวว่าพอไปทีเดียวจะไปนานไง
ไม่นาน3 วันไม่เกิน
อืม
เราก็เน้นโอเคเราไปแล้วเราก็รู้สึกว่า เราต้องเตรียมข้อมูลก่อนว่าแบบว่าเราไปแล้วเราจะมีโอกาสเจอใครบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็เก็บมาเยอะๆแล้วก็เราสต็อกเอาไว้อะไรเงี้ยผมไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้น ไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้น
ถามถามหันไปถามผู้จัดการได้ปะว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้น
ได้ถามเลยถามเลย
แต่พอตอนนี้คือพองานเยอะก็คือไม่ได้ไปแล้ว
ครับ ก็พยายามจะหาเวลาไปให้ได้เพราะว่าแบบด้วยความมันก็ เหมือนพอไม่ เราก็มีเวลาว่างนิดนึงเราก็อยากไปแบบว่าแบบรีแลกซ์หน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบไปสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างอะไรเงี้ยใช่
อ้าวแล้วแก๊งเราอ่ะ
แก๊ง
ไม่เหงาเหรอคะ
เขาแก๊งเราเขาก็ไปกันไง
เขาไปเขาก็ไม่ต้องรอเรา
<laughs> ใช่คือการเที่ยวแบบ เที่ยวแบบแก๊งผมแล้วกันที่แบบไปถ่ายรูปด้วยกันอย่างเงี้ยก็คือ เรียกว่ามันไม่มีการแบบมาถ่วงแข้งถ่วงขากันคือใครใครไปก็ไปใครไม่ไปก็แบบว่าไม่ไปอะไรเงี้ยก็คือไปเจอกันที่นู่นแล้วก็แบบ hang out กันที่นู่นอะไรเงี้ยก็คือ ค่อนข้างแบบเป็นอิสระประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ไม่ได้มีทุกคนบางทีเขาไปกันเรานั่งอยู่ที่บ้านเราก็แบบเอออยากไปอะอย่างเงี้ยแต่ก็แบบโอเคเราก็ต้องแบบทำงานด้วยเนาะอะไรเงี้ย ครับ
เพราะว่าช่วงนี้คือก็เรียกว่ากลับมาทำงานเต็มรูปแบบทั้งงาน ใน part วงการแล้ว
ใช่จริงๆก็เต็มรูปแบบมา อยู่ตลอดแหละเออ <laughs> ใช่เรา work hard play hard ไงเออ
ไม่เห็นจะ play hard ว่าทำไมเราไม่ค่อยเห็น work hard วะ
<laughs> คือผมก็มีซุ่มถ่ายซีรีส์อยู่เดี๋ยวจะมีให้ชมภายในปีนี้ในปีนี้น่าจะได้ดูสัก 2-3 เรื่อง
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ย
อุ้ยบอกอุ้ยอุ้ย ผู้จัดการมือสั่นแล้วตอนนี้เพราะว่าบอกได้ปะเนี่ย
ก็คือ ห้ามพูดถึง
หารกันนะหารกันนะ
ไม่เกี่ยวด้วยเลยถามปกติ
อันนี้เดี๋ยวนับหัวหารเลยเพราะว่าเซ็น NDA ไว้
ขอถามปกติ
ใช่แต่ว่าบอกไม่ได้แต่ว่าคิดว่ามีผลงานให้ดูแล้วกันปีนี้ครับ
เออสองสามเรื่องคือเป็น Good Doctor ซีซั่น2หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ เฮ้ย ยังอันนั้นยัง ทำงานอื่นบ้างพักเป็นหมอชนก่อนตอนนี้ หมอชนเก็บตู้เซฟไปแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมา
แต่กระแสมันยังดีอยู่ไงคนยังพูดถึงอยู่เลย
ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าติดตามหมอโชนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าก็เป็นเรื่องนึงที่แบบรู้สึกว่า เต็มที่มากๆแล้วก็แบบ เป็นก้าวสำคัญของ ชีวิตในการแสดงแล้วกันสำหรับหมอโชนเป็นไง
อ่ะแล้วพออีกสองเรื่อง ที่จะปล่อยปีนี้คือเป็นสไตล์แบบไหนอะคะ พูดได้เปล่าวะ พูดไปเอง
เอาผมพูดได้แค่ว่ามันฉีกจากตัวผมแล้วกัน
คือไม่เป็น เน๋งเลย
คือฉีกจากหมอโชนด้วยแล้วก็ฉีกจากตัวเองด้วยเอางี้แล้วกันก็เป็นทางใหม่ อยากให้ทุกคนลองดูแบบอาจจะชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าเป็นทางใหม่ โอเค
อ๋อแปลว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือซุ่มถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยเหรีอ
ใช่ก็ ม ซีรีส์ครับมีซีรีส์ก็จริงๆจริงๆถ้ามีของมีที่บอกได้เลยก็คือมีของโมโนเป็น ชื่อเรื่องเลือดใหม่หัวใจนักปรุงอ่า ได้เปิดตัวไปแล้วใช่ก็จะเป็นเกี่ยวกับทำอาหารเป็นเชฟอะไรเงี้ยก็น่าจะ on air ปีนี้นะคิดว่า
อ่ะแล้วอีกเรื่องอื่นล่ะ ไม่พูดไม่ได้ ไม่หมด ไม่ได้เซ็นสัญญา
<laughs> เอาเป็นว่า ฉีก ก็จะพลิกบทบาทอีกทีนึง อะไรอย่างงี้
อ่ะโอเคนะคะ
หมออยู่
เป็นหมออยู่ไหม
ทำไมวันนี้
โอ้ย
เขามาเขาไม่ได้ร้องนำ
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เออฉันไม่ใช่คน
ทำไมวันนี้เราทำไมไม่ top form เลยวันนี้
นี่ไง รีบๆถ่ายจะหมอเด็กจะรีบกลับไปถ่ายคอนเทนต์ที่ออฟฟิศ ฝ่ายบุคคลไอ้ HR รออยู่
คือเวลารับ HR ต้องเลือกป่ะว่าแบบมีต้อง
เออถามจริง HR รวยมั้ยเพราะเขาลงในช่องของเขาหมายถึงว่าลงใน
ด้วย
ที่เขาทำคอนเทนต์กับเธออ่ะ
ช่องออฟฟิศช่องของออฟฟิศเป็นแบบคือตอนแรกอ่ะก็คือ
อ่ะช่องตรงเนี้ย
อ่ะชอบตรงเนี้ยอ่ะชอบตรงเนี้ย
คือตอนแรกอ่ะก็ create ช่องออฟฟิศมาเพราะว่าอยากให้เห็นบรรยากาศในออฟฟิศเพราะว่า HR เขาก็ต้องแบบอย่างที่บอกอ่ะงาน HR คืองาน recruitment ใช่ไหม
อ่า
เขาก็อยากให้เห็นบรรยากาศในออฟฟิศคนจะได้รู้สึกว่าเอ้ยออฟฟิศเรามี environment เป็นยังไงเผื่อคนอยากจะมาทำงานมากขึ้น
อ่า
แต่หลังๆไม่เห็นจะมีเนื้องาน recruitment อะไรเลยมีแต่ยืนด่ากับผมอยู่
เหมือนเขาตั้งเป้าเขาตั้งใจรอว่าเมื่อไหร่เน๋งจะมา
ใช่
เออ
เพราะว่าผมอ่ะก็คือผมเป็นเหยื่อไงนึกออกไหมผมเป็นเหยื่ออารมณ์ของในออฟฟิศ
ไม่เข้า อ๋อ
คือด้วยความแบบมันจะมีบอสหลายคน
อ่า
โอเคคือบอสอีกคนหนึ่งอะเขาจะเป็นแบบเหมือนกับ good cop กับ bad cop นึกออกไหมมันจะมีความในออฟฟิศซึ่งผมอ่ะไม่ได้เป็น cop เลยคือเป็นตัวโดนล้วนๆก็คือ good cop bad cop มีไปแล้ว
อ่าอ่า
แล้วเหลือผมเป็นคนที่สามก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ต้องเป็นเหยื่ออารมณ์ของพวกที่แบบโดนบอสสั่งงานมาอีกทีนึง <laughs> เนี่ย
เหยื่อตอนไหนเนี่ย
แล้วมีไมค์อยู่คนเดียวไง
อ่าจริงๆแล้วมันมีผลต่อการประเมินสิ้นปีไหมเพราะว่าเขาต้องเก็บว่าหมอเน๋งจะออกเร็วจะต้องไปรับงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลไหม
เออเออ มาสายอะไรเงี้ย
HR เขาคิดจริงๆมาว่าเนี่ยเดี๋ยวหมอเน๋งต้องรีบออกไปรับงานอีเวนต์ต้องไปเล่นละครไม่มาเข้าออฟฟิศ
ก็ไม่รู้สิก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าใครจะประเมินใครตอนแรก
เหมือนคู่นะอันเนี้ย
เพราะว่าหลังๆอะเห็นอยู่แต่อยู่ใน TikTok ไม่งานจริงทำหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ เพราะเขาจะจ้องว่าเมื่อไหร่เพราะเขาบอกหมอเดินออกไปปุ๊บก็จะอัดเลยว่าทำไมรีบออกยังไม่หมดเวลาทำไมออกก่อนเวลาอย่างเงี้ย เออ
อืม
ไม่
แต่เราเถียงก็ไม่ได้นะเพราะเขามี
เพราะว่าก็ออกจริงอะแหละ <laughs> ก็เพราะว่ามีงานอะไรอย่างงี้ไงเราทำงานหลาย job
อ่ะจริงๆเน๋งคิดมั้ยว่ามันจะเป็นไวรัลขนาดนั้นหลายคนจะติดตามว่าเออเพราะ HR ก็คือต่อปากต่อคำมาก
ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดนะ
แล้ว
ไม่ได้คิดว่าเขาจะกล้า ตั้งแต่แรก
ไม่แต่ว่าตอน
แต่
ตอนนี้มัน mass ไปแล้วเป็นยังไงบ้างมันจะเป็นจริงจังเลยมั้ย
มันจริงเป็นจังอะไร
ทำคนเออ
โหได้ใจมากตอนเนี้ยคือ ออฟฟิศวันวันมุ่งแต่หาคอนเทนต์ ไม่ทำอย่างอื่นเลย
อ่ะแล้วด้วยความที่หมอเข้าไปหมอต้องเตรียมตัวแค่ไหนเวลาเข้าไปคนก็ต้องยกขึ้นมาแล้วฟุบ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 
ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรแต่ว่าเอาจริงๆคือก็ ด้วยความมันสนิทกันด้วยแหละเพราะว่าทำงานใกล้ชิดกันแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
เหมือนเขามีอะไรมาตลอดเพราะว่าของในงานหนิงจะดูแลพวกแบบเรื่องการเกี่ยวกับด้าน
บริหาร
คือคนในงานจะรับผิดชอบเรื่องแบบพวก medical ต่างๆเรื่องด้านการแพทย์อะไรเงี้ยเวลามีเรื่องแบบเขาต้องรับคนเข้ามามันก็จะมีคนที่แบบเป็นเฉพาะทางเป็น
อ๋อ
specialist ไงเพราะว่าหลายๆด้านของบางทีแบบ น้อง HR เขาก็อาจจะแบบไม่ได้เข้าใจเนื้องานแบบ100%ตั้งแต่แรกเขาก็จะมามีการแลกเปลี่ยนกันบ่อยอะไรเงี้ยครับ
เอาเราก็เลยต้องไป contact กับเขาไปช่วยสัมภาษณ์กับคนที่จะเข้ามา
อ่าใช่แล้วก็แบบมันก็กลายเป็นว่าเราก็ทำงานใกล้ชิดกันแล้วออฟฟิศเราก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยก็แบบทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วก็แบบมาคุยกันเล่นเป็นเฮฮาอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า กลัวคนเข้าใจแบบนั้นมาสุดท้ายแล้วกลัวคนเข้าใจเหมือนที่ HR ถามมาว่าหมอเน๋งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นการละคร
แต่แค่คอนเทนต์หรือว่ายังไง
ละครคุณธรรมอย่างเงี้ย
อ่า คือมันก็เป็นเรื่องจริงนะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ก็ยอมรับไปเลยเพราะว่าด้วยผมก็ แต่ว่าเราก็ work hard play hard ไงบอกแล้วเห็นไหม เอ้ยรอดตัวเอ้ยอะไรมาเนี่ย <laughs> แต่ว่าโอเคก็แบบเหมือนกับมันก็สนุกสนุกกันในออฟฟิศอะไรเงี้ยเป็นแบบ feeling แบบเหมือนกับพี่น้องคุยกันแซวกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบรรยากาศในออฟฟิศ
ไม่ได้มีความจริงใดๆเลยใช่
อินเสิร์ตค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชื่อตลอดเลย เออ